วันนี้จะพามาทำผัดขิงนะคะ ก็จะมีขิงซอยแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ชามเรียงไว้นะคะ แล้วก็มีเห็ดหูหนู มีกระเทียมนะคะ นำน้ำมันหมูมาหล่อกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหนังของหมูสามชั้นลงไปนาบนะคะ นำหนังของหมูสามชั้นลงไปนาบอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือหนังหมูที่เรานำไปนาบจนมีสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นนะคะแบบนี้ นำกระเทียมลงไปเจียวกับน้ำมันเมื่อกี้นะคะ ที่มันเป็นน้ำมันหมูนะคะ แล้วเราก็เอาไปนาบกับตัวของหนังหมูนะคะ ไม่เป็นไรเราก็ใช้ทำกับข้าวต่อได้เลยนะคะ เจียวให้เหลืองดีนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไป ใส่แม็กกี้ลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยน้ำปลา ผงชูรส ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวพอเดือดก็จะใส่ขิงค่ะ เดือดดีแล้วก็ใส่ขิงกับเห็ดหูหนูลงไปนะคะ เราก็ได้ปล่อยให้เขาเดือดมาเป็นเวลาห้านาทีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ผัดขิงของเราจะมีน้ำขลุกขลิกนะคะ เพื่อต้องการให้รสชาติของหมูสามชั้น เห็ดหูหนู แล้วก็ขิงเครื่องปรุงของเราเข้ากันอย่างดี แล้วถึงได้ใช้วิธีการที่พักทิ้งไว้สักห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ แล้วแต่ว่าจะต้องการให้เนื้อหมูเปื่อยนุ่มขนาดไหน หรือว่าเราจะไปเคี่ยวเนื้อหมูในขั้นตอนแรกก็ได้ค่ะ พร้อมทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะทุกคน